มากๆทำเมฆ ให้เมฆเปลี่ยนเป็นเครื่องอะไรสักเครื่องหนึ่งที่ spark ขึ้นมากลายเป็นไนเตรตวันนี้วิทยาศาสตร์กับวิศวกรรมกับฟิสิกส์เจริญก้าวหน้าไปมาก เราไม่ได้นึกถึงสมัยโอ้ยเครื่องเต็มห้องแล้ว spark ไฟเป็นแสนเป็นล้านโวลต์เพื่อที่จะให้กำเนิดอากาศแตกตัว พลังงานไฮโดรเจนจึงก่อกำเนิด ไฮโดรเจนจึงจะแตกตัวไม่ยากครับ สมัยนี้เท่ากับเคสคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเสียบปลั๊กกดปุ่ม สามารถผลิตปุ๋ยไนโตรเจนได้ เป็นของเหลวอยู่ในของเหลวได้ วันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 40-50 ลิตร ถ้าเพิ่มโมดูลเข้าไป วันหนึ่งอาจจะได้เป็น100 ลิตรเป็นพันลิตร เมื่อเราเพิ่มโมดูลเข้าไปสร้างไนโตรเจนได้เป็นพันลิตร ตัดวงจรการใช้ปุ๋ยเคมี ตัดวงจรการหมักหมมแบคทีเรีย แล้วเราสามารถที่ทำปุ๋ยไปปลูกพืชได้ เกษตรน่าจะเริ่มต้นจากตรงนี้หรือเปล่า พลาสมาฟาร์มมิ่งไทยแลนด์ ของ <coughs> แพทการ์เด้นฟรีฟาร์มเราคิดจากหลักการนี้ วันนี้เรา MOU เครื่องระบบ pinhole พลาสมาร่วมกับมหาลัย เชียงใหม่ เราเดินหน้าในการสร้างนวัตกรรมในการ สร้างปุ๋ย ผมศึกษาทั้งยุโรปทั้งเอเชีย ศึกษาทั้งหมดว่าที่ไหนที่มันมีการทำปุ๋ยไนโตรเจนบ้าง อีก 5 ปีจากนี้ไปเพื่อนๆจะเห็นเครื่องแบบนี้ ทั่วโลกครับ การสร้างอาหารเลี้ยงมนุษยชาติ 9,000 ล้านคนต้องใช้เทคโนโลยี คงจะย้อนกลับมาวิถีแบบนี้ได้ไหม ได้เหมือนกัน ถ้าเมื่อไหร่เราปลูกพืชผักได้เยอะเราก็หมักจุลินทรีย์ได้เยอะทำไนเตรตได้เยอะ ก็อาจจะได้ แต่วันนี้ทำไมเราไม่ดึงไนโตรเจนจากอากาศกลายมาเป็นปุ๋ยล่ะ ทะเลทรายก็จะกลายเป็นปลูกพืชได้ ทุ่งกุลาร้องไห้อาจจะต้องหัวเราะได้นะ บนดอยอาจจะต้องยิ้มได้ ทุกอย่าง ก็อาจจะดีขึ้น ถ้าเราสามารถสร้างปุ๋ยตัวแรกตัวตั้งต้นมันคือไนโตรเจนนะไนโตรเจนก็กำเนิดไนโตรเจนมาจากอากาศ วันนี้อากาศพืชเอาไปใช้ไม่ได้ แต่มนุษย์เราอยากกินพืช เราอยากให้ผักโต เรากลับไปสร้างเครื่องเพื่อดึงไนโตรเจนมาให้พืชกิน นี่ต่างหากน่าจะเป็น วิธีการต่างๆที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกเราได้ จริงหรือเปล่าในเรื่องของการเกษตรกรรมนะก็โอเคก็ต่ออีกนาทีเดียวนะ ผมจะสรุปให้ฟังอย่างนี้ว่า ผมเดินหน้าเรื่องของเครื่องพลาสมามันเป็นเทคโนโลยีใหม่นะใหม่แต่มันเป็นปรากฏการณ์ตั้งแต่โบราณกาลแล้วฟ้าผ่ามาเป็นล้านครั้งเป็นฟ้าผ่ามาเป็นล้านปีทุกอย่างถูกสร้างขึ้นมาตลอดแต่วันนี้ผมกำลังบอกว่าถ้าเราเอาไนเตรตกลับไปที่ รากพืชก่อนล่ะวันหนึ่งคาร์บอนต่างๆที่มาจากพืชจากสัตว์ก็ลงดินได้เองกระบวนการย่อยสลายที่ถูกตามมาเมื่อพืชมีเยอะผักมีเยอะการบริโภคมีเยอะคาร์บอนต่างๆก็จะกลับสู่ดินเหมือนกัน ธาตุต่างๆก็จะกลับสู่ดินเหมือนกันทุกอย่างก็ระบบนิเวศก็จะกลับมาและมันเป็นอะไรที่สอดคล้องกับ BCG Model สอดคล้องกับ Green Economy สอดคล้องกับ Circular Economy เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะเป็นในเชิงนี้หมดวันนี้เรารู้อยู่แล้วกระบวนการนี้สร้างภาวะโลกร้อนเยอะมากคาร์บอนจะสูงขึ้นสูงขึ้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราทำระบบแบบนี้ขึ้นมาได้ ระบบของโลกจะ เป็นโลกสะอาดนะเป็นวิธีการปลูกพืชที่สะอาด ทุกอย่างก็จะเป็นกระบวนการแบบรักโลก ผลผลิตเราก็จะดีเยี่ยม ไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีสารพิษ ผลผลิตเติบโตดี ขายได้ราคาดี เกษตรกรก็จะยิ้มได้ สนใจเทคโนโลยีต่างๆ มาร่วมกัน ผมเองไม่มีเงินสร้างเครื่องอะไรเยอะแยะหรอก ก็ต้องสอนพวกเราระดมทุนกันเล็กน้อย ก็ยังบอกลูกสาวจะระดมทุนกันยังไง ในการสร้างเครื่อง เครื่องไม่กี่บาทแล้ว ยุโรปเครื่องละ5 ล้านกว่าบาท เอเชียเครื่องละ500,000กว่าบาท มาที่เราบอกเราทำให้ถูกสุด ให้มันอยู่หลักหมื่นได้ไหมลูก ให้มันอยู่หลักแสนต้นๆได้ไหม ให้มันอยู่หลักที่มันถูกมากๆ จากเทคโนโลยีที่เราสร้างทำยังไงเทคโนโลยีจะไปถึงคนใช้ตรงๆ ไม่ใช่นายทุนได้ หลักคิดมีเท่านี้ แล้วก็เดินหน้าสร้างกัน แล้วคราวนี้จะทำยังไงระดมทุน ก็พูดตรง ในระบบของเกษตรทั้งหมด ผมสอนปลูกพืช ไม่ว่าจะไฮโดรโปนิกไร้ดินลงดิน ผมสอนปลูกพืชได้ ไม่ว่าถังน้ำเบตง กิโลหลายร้อยอย่างนี้ก็สอน สอนปลูกมะเขือเทศ สอนปลูกเมลอน ผมสอนปลูก ผมสอนทำดินโอฟิลเลอร์ ผมทำสอนการใช้จุลินทรีย์ ให้ organic matter กลายเป็น dry organic จากนั้นก็มาทำเป็นไอทำวงการ decomposer aerobic anaerobic บวก fungi บวกเห็ด ผมสอนเรื่องเห็ดอีก เห็ดฟาง เห็ดนางฟ้า สอนต่างๆ ผมสอนเรื่องการใช้จุลินทรีย์ จุลินทรีย์ผม T4B นะ T4B ผมมีจุลินทรีย์ สอนเรื่องการทำใช้จุลินทรีย์ สอนเรื่องของการหมักปุ๋ย สอนถึงเรื่องการปลูกนะ แล้วผมสอนคนทำเรื่องของอะไรนะ ไอทำอาหารการกินอ่ะทำโปรตีนจากแมลงทำมันคือผมสอนเยอะมากประมาณ 7-8 หัวข้อ ผมก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันลูก เดี๋ยวเราประกาศหัวข้อในการอบรมไปนะ แล้วก็เก็บคนแค่ 99 บาทพอ ใน 99 บาทพอ วันนี้สอนเรื่องดินนะ วันนี้สอนเรื่องจุลินทรีย์นะ วันนี้สอนเรื่องพลาสมา วันนี้สอนเรื่องของไฮโดรโปนิก วันนี้สอนเรื่องการปลูกพืชลงดิน วันนี้สอนเรื่องของการปลูกพืชระบบ soilless culture ไหม เครื่องผสมปุ๋ยอัตโนมัติไหมตู้เห็ดอัจฉริยะไหมไฮโดรแกนิกไหม เป็นระบบของไอเลี้ยงปลา เป็นเขาเรียกอะควาโปนิกไหม แต่ละคอร์สแต่ละคอร์สเปิดมาเราสอนคนเก็บแบบถูกสุด เป็นค่าครูนิดหน่อย 99 บาท และรวบรวมเงินทั้งหมดเพื่อมาสร้างจุดเปลี่ยนของงานเกษตรบ้านเราหรือของโลกก็ได้ เรื่องของ พลาสมาฟาร์มมิ่ง ผมไม่ได้คิดได้เองนะ หลากหลายองค์กรหลากหลายต่างๆคิดมา แล้ววันนี้ยุโรปใช้ละ แล้วเริ่มมีทำใช้กันละ อีก 5 ปีจากนี้ไป เราจะเห็นระบบนี้หมด เราต้องก้าวทันเขา และมันไม่ใช่อยู่ที่ นายทุนอย่างเดียวหรือเปล่า อาจจะอยู่ที่พวกเราที่ช่วยกันคิดช่วยกันทำสนใจสนับสนุนฟาร์มเล็กๆกับแนวคิดเล็กๆ ช่วยสมัครเรียนอบรมกันหน่อยนะคอร์สเล็กๆย่อยๆพวกนี้คอร์สละ99 บาท เต็มที่ก็ไม่เกิน10หลักสูตรหรอก เต็มที่ก็900กว่าบาท เรียนรู้ร่วมกัน เงินส่วนนี้จะถูกนำไปทำให้ฟาร์มอยู่ได้ แล้วก็สร้างนวัตกรรม พลาสมาฟาร์มมิ่งไทยแลนด์โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งฟาร์มก็จะได้เป็นจริง ไม่ว่าจะเลี้ยงเห็ดปลูกผักไฮโดรโปนิก พืชสมุนไพรต่างๆ ก็จะเป็นจริงได้ โอเคนะครับผม ขอบคุณมากๆกับผมสัมพันธ์พิพัฒน์วรการกับแพทการ์เด้นเฟรชวิวฟาร์มขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สนใจทักมาได้เลย